เคยไหมอยากดู Netflix YouTube AISPLAY ดูทีวีออนไลน์ หรือเล่นตัว Google Map ผ่านตัว HONDA ACCORD Gen 10 แต่ทำไม่ได้ ครับสวัสดีครับวันนี้ผมเอโก้ครับมาพบกับท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาวิทยุหรือจอติดรถนะครับสำหรับวันนี้ลูกค้าขับ HONDA ACCORD Gen 10 นะครับซึ่งอยู่ระหว่างปี 2019 ถึง 2023 นะครับสำหรับ HONDA ACCORD Gen 10 เนี่ยก็มาพร้อมกับจอภาพขนาด 8 นิ้วนะครับแล้วก็มีระบบปฏิบัติการ Apple CarPlay แบบเสียบสายมาด้วยนะครับลูกค้าอยากจะปรับปรุงอัปเกรดหน้าจอรถของเขานี่ครับนอกจากจะมีกล้อง300องศา Apple CarPlay แล้วก็อยากจะเล่นสตรีมมิ่งหนังแบบ Netflix นะครับหรือว่าดู YouTube นะครับหรือว่านำทางผ่าน Google Map ดูภาพแบบ Split Screen แบบครึ่งหน้าจอได้ แล้วก็ยังมีพวกตัว TikTok หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่าน Play Store ต่างๆ อีกมากมาย และแถมไม่ทำให้ระบบเดิมของรถเสีย ลูกค้าจะไปต้องเพิ่มกล่อง AI Box ขึ้นไป วันนี้ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท MICHIGA จัดนำกล่อง AI Box อัจฉริยะ XPlay5 และ XPlay6 นะครับมาลองทดสอบในกล่อง แต่วันนี้ผมจะเลือกรุ่นท็อปนะครับ เป็น MICHIGA xPlay6 มาพร้อมกับ CPU Snapdragon นะครับ 8 Core แล้วก็มี RAM 8 ROM 128 แรงจัดทีเดียวนะครับ หลังจากนำกล่อง MICHIGA xPlay6 นะครับใส่กับตัว HONDA ACCORD Gen 10 แล้ว หลังจากที่อัปเกรดกล่องแล้วเนี่ยหน้าจอของเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง ติดตามผมมาได้เลยครับ
สำหรับใน HONDA ACCORD Gen 10 รุ่นนี้นะครับ เราก็นำกล่อง XPlay6 เสียบเข้าทางช่อง USB ที่อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็รอไปสัก 10 วินาทีนะฮะ หน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นระบบปฏิบัติการแบบที่เรียกว่า AI Box นะฮะแบบที่เราใช้กันนะฮะแล้วก็สามารถสไลด์เพื่อดูตัวไอคอนต่างๆ ที่เราได้โหลดมานะครับ เรามาเล่น YouTube กันก่อนนะครับสำหรับในการเล่น YouTube เนี่ยก็จะเป็นสตรีมมิ่งความบันเทิงที่มีความยอดนิยมมากนะครับ ไม่ว่าจะดู MV นะฮะหรือว่าจะดูวิดีโอหรือคลิปสั้นๆ อะไรเงี้ยได้เลยนะครับ ในตัว YouTube นี่ก็ถือว่านำเสนอได้ดีครับ แล้วก็ไม่มีสะดุดติดขัดนะครับ เสียงและก็ภาพเนี่ยสัมพันธ์กันด้วยดีครับ ต่อมาเนี่ยนะครับสำหรับใน YouTube เนี่ยเราก็สามารถสไลด์ขึ้นไปดูในตัว channel ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ นะน่าสัมผัสดีเห็นไหมครับ เรามาดูวิดีโอถัดไปก็ได้นะฮะหรือว่าเราเข้าไปดู Play Store นะครับว่าจะมีอะไรให้เราเล่นได้อีกนะฮะใน Play Store เนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราทำการดาวน์โหลดมานะครับไม่ว่าจะสตรีมมิ่งดูหนังฟังเพลง หรือท่องความบันเทิงเราไปเล่น แบบนำทางด้วย Google Map ดูนะฮะ ใน Google Map เนี่ยสามารถ search ได้ด้วยคำพูดก็ได้นะครับ หรือว่า search ที่ประวัติย้อนหลังหรือเป็นคีย์บอร์ดก็ได้ครับ ใน Google Map ก็ทำงานได้ดีสัมพันธ์ทั้ง เวลาแล้วก็จุดนะครับที่พิกัดนะลงไปอย่างแม่นยำทีเดียวนะครับสำหรับในการดูหนังฟังเพลงนะครับ เราก็จะมีแอปพลิเคชันดูทีวีแบบเขาเรียกว่า AISPLAY ซึ่งผมนำเสนอเลยก็เป็นแอปพลิเคชันที่ดีครับ สามารถดูทีวีได้ดูซีรีส์ได้ดูกีฬาย้อนหลังได้นะครับ ทั้งแบบเสียเงินนะครับ แล้วก็แบบที่เป็นฟรีทีวีก็มีนะครับสำหรับในตอนนี้เรามาดูทีวีดิจิตอลนะครับ ก็สามารถเปิดดู น่าสัมผัสดีครับ เปลี่ยนช่องได้ครับ มีทีวีมากมายจากทั่วทุกมุมโลกทีเดียวครับ สำหรับในตัว AISPLAY เนี่ยก็เป็นที่นิยมมากๆครับ ต่อไปเรามาดูสตรีมมิ่งหนังแบบยอดนิยมเรียกว่า Netflix นะฮะ ใน Netflix เนี่ยก็จะมีทั้งซีรีส์นะฮะหรือว่าเป็น หนังที่จบในตอนนะฮะก็มีให้เลือกดีนะครับดูดีมากนะครับเพียงแต่ sign in บัญชีที่เรามีอยู่ก็เป็นในกล่อง AI Box ตัวนี้เองนะฮะ สำหรับใน Netflix ก็จะเล่นขึ้นมานะครับเป็นแบบนี้ครับ เมื่อเราเล่น Netflix แล้วนะครับ เราก็มีความรู้สึกว่าภาษานะครับทั้งภาษา พากย์หรือว่าภาษาซับไตเติลเนี่ยที่เราต้องเปลี่ยนแปลงเราก็สามารถมาแตะดูด้านล่างนี้ได้นะฮะก็จะขึ้นเป็นภาษาด้านล่างนี้ครับ เราก็สามารถเลือกภาษา Audio นะครับหรือว่า Subtitle ได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เรายังสามารถดูหนังแบบ Split Screen ได้ด้วยนะครับ ดูด้านครึ่งหนึ่งนะครับเป็น Google Map นะฮะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเราสามารถจะเปิดเป็นลักษณะของเรียกว่าเป็นสตรีมมิ่งหนังนะครับ ก็ดูได้นะครับใน 2 อย่างพร้อมกันทีเดียวนะครับ
ครับแล้วก็สำหรับท่านที่ได้ชมไปแล้วรู้สึกเป็นที่พอใจดีนะครับ สนใจนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรมาหาเรานะครับ P1 ที่ 029323485 ครับ 08452443 ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ได้ที่ www.carpromarket.com นะครับมาเป็นเพื่อนกับเราที่ ID Line @POE นะครับ ชอบวิดีโอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ สามารถพูดคุยกับพนักงานที่น่ารักของเราที่หน้าโชว์รูมได้ ขับรถมาทดสอบดูนะครับ มั่นใจแล้วค่อยซื้อกันไป หรือสำหรับท่านที่ไม่มั่นใจและก็ยังไม่สะดวกนะครับ สามารถจะโทรมาหาเรานะครับ ให้เราบริการแบบ On-site Service ได้ตามข้อมูลดังต่อไปนี้เลยครับ และนอกจากนั้นเรายังมีสาขาทั่วประเทศไทยทั้ง 7 สาขาตามนามบัตรดังต่อไปนี้ครับ และสำหรับท่านที่สนใจข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องกล่อง AI Box หรือว่าซื้อตัวจอนะครับหรือตัวอุปกรณ์ประดับยนต์ต่างๆ แล้วไม่มีที่ติดตั้งนะครับ สามารถโทรเข้ามาใช้บริการได้ที่ P1 ของเราทั้ง 7 สาขาทั่วประเทศไทยสำหรับวันนี้ผมไอโก้นะครับ ลาก่อนสำหรับการ test กล่อง AI Box MICHIGA xPlay6 นะครับกับตัว Honda Accord Gen 10 นะครับหน้าจอขนาด 8 นิ้วรุ่นนี้ครับสำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับ บ๊ายบายฮะ
Here we go.